ครับแม่นะครับถ้าหลวงพ่อนี่เพิ่นใส่ว่า ทำบุญ บรรลุกระลืมไหมเพิ่นบอกคือกัน
เตก็ได้นะครับเตขาได้แล้วอีหลาบึงนะครับเศร้าปวดขาแล้วนะฮะแล้วก็ศิลปินตลกนะครับพระเอกนางเอกทั้งผู้เก่าผู้ใหม่กบทีมพระเอกน้อยนะครับพระเอกน้อยพระโอรสน้อยหรือว่าธิดาน้อยของใจเกินร้อยวันนี้ก็พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องรักแฟนเพลงแฟนหมอลำมิตรหมอแคนแฟนหมอลำโดยเฉพาะอำเภอสตึกเองนะครับ งานเฉพาะวังกูดเดือนเมษาก็สิได้มาเจอกันอีกหลายงานบ่ว่าสิเป็น ตั้งแต่เก่าที่ผ่านมาแต่ละปีก็มีโอกาสมาฝากผลงานไว้กับพี่กับน้องนะครับเหยียบหัวให้ในเด้อนะครับมืออื่นเขาจังตากนะครับขนนกปีกนกอาจสิบ่เต็มร้อยเพราะว่าโดนฝนมันก็สิได้รับความเสียหายเป็นบางส่วนแต่ว่าก็สิบ่ให้น่าเกลียดจนเกินไปความสวยงามก็ให้มันนี่หันมันเปียกมืออื่นเขาก็ตากเอาพิมพ์ครับเบิ่งแย่งซอยกันเนาะน้องๆแดนเซอร์ผู้เอาขนไปก็ เก็บรักษาส่วนนี้จังสี่แล้วกันเบาก็ย่อยมาแล้ว ตี บอกกับเพื่อนเนี่ย บอกไปแล้วล่ะ ไปบอกเพื่อนเนี่ย
บ่ต้องท้อลูก
นี่
มันดีๆเรามาไหม มัน จะธรรมดาดอกจ้ามันบ่มีผู้ใด รับตั้งแต่แรกดอกหนูก็ถือไปอยู่แม่ฝึกน้องให้มันดีแล้วก็จังค่อยมาใหม่ก็ได้
ไล่โสด ครับฝึกมาใหม่เด้อลูกอย่าพึ่งท้อ เฮาต้องเฮ็ดให้มันพร้อมเพราะว่าเฮาสิมาเฮ็ดอาชีพ เฮาต้องให้มันพร้อมคันเฮาบ่พร้อมเฮาต้องยอมรับแล้วเฮาต้องฝึกมาใหม่ผมให้โอกาสทุกคนล่ะคันใส่ได้ครับครับ
ใส่ได้เด้ ลองเพลงไอ้บ่อันซ่อนออกไปผมสิยางออกไปน้ำคน
ได้
มันผมลองแล้วมันดูเลยล่ะให้น้องเปลี่ยน
บ่สั่นก็ลองคู่กันก็ได้
ลองรถผมจังสิยางออกไปว่าเปลี่ยนครับบอกกันเลยล่ะ
มันค่อยเป็นค่อยไปอันนั้นไอ้ก็มาคำแล้วมันก็บ่ได้คุยกันไงเฮาก็เลยเดี๋ยวตะมันสิไปของมันเองดอก
ติดบ้านคอยเลย
ซุ้มแฟนคลับเขาเจ้าถาม
เอามาแม่
พี่น้องผมสิถามแฟนคลับอันหลายคนเห็นผมโพสผมบ่ทันได้โพสเด้แต่ว่าน้องๆเพิ่นก็โพสว่ามีพิธีกรใหม่เนาะก็ยังถามว่าพิธีกรเก่าไปใส่ว่าซั่น เขาบ่ได้ว่าหามาแทน เขาหามาตืม เข้าใจคำว่าหามาเพิ่มบ่ บ่แม่นหามาแทน หมู่เจ้าสิไปสงสัยอิหยังก็จังซั่น เสริมทัพ ใช้คำว่าเสริมทัพบ่ ข่อยสิเฮ็ดสองวงแหมปีหน้าแหม
มันสิได้สลับกากัน พอนี่
ผู้นี้มันก็สิได้พักผ่อน แต่พระเอกเขาก็มีหลายคน โฆษกมีผู้เดียวก็เลยหามาเสริม พี่น้องอย่าตั้งครับ แบบ
ผู้ใดคือขี้สงสัยแท้
สงสัยอันเขาแชร์ เขาแชร์พอดีน้องลั่นมันบอกแกโพสต์เนาะว่าแกสิมาอยู่ใจเกินร้อย เขาก็โพสต์ขึ้นนะครับ คนก็แชร์ไป อ้าว พระเอกพงษ์ลำเพลินไปไหน รู้จักแค่พงษ์ลำ เอาบ่ได้ไปใส่ ผู้ใดว่าพงษ์ลำเพลินไปใส่ คือผมหามาตืมแหม มันคนละประเด็นเลยเด้เนี่ย หามาซอย นางเอกยังมีหลายคนเปลี่ยนกันได้ อันนี้โฆษกมีผู้เดียว ทั้งหมอก็ขับรถเองพร้อม หัวหน้านี่จังมีสองคนกับผัวกับเมียนี่เด้ หัวหน้าก็มีผัวกับเมียนี่เด้ หัวหน้า แต่ว่าสิริชัยมีผู้เดียว แอนอรดีมีผู้เดียว บ่มีไผแทนได้
แบบนี้
ซอยกันได้
ดับไปอีกเด้หนึ่ง อันนี้ใส่อีหยังอะ ใส่ธรรมดาเฮือนไทยสิ
อันนี้เครื่องธรรมดาครับ วันขบอสบ่ต้องสงสัยไปแนวจังสันดอก มันเป็นสงสัยโดยที่เฮาเป็นแบบว่า
จุดประเด็น
จุดประเด็น